ดวงรายวัน วันที่ 7 มกราคม 2569 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ต้องใช้ความอดทนและความรอบคอบสูง ท่านอาจจะรู้สึกแบกรับภาระหนัก อึดอัด หรือมีความกังวลใจในบางเรื่อง แต่ด้วยความแกร่งของท่านจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และผลลัพธ์ที่ได้จะมั่นคงยั่งยืน การงาน งานหนัก งานเยอะ และเป็นงานที่ต้องใช้เวลาแก้ไข ปัญหาเก่าๆอาจจะวนกลับมาให้แก้ซ้ำ ระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่โยนภาระมาให้ แต่ผู้ใหญ่จะเห็นความดีความชอบในความอดทนของท่าน เหมาะกับงานอสังหาริมทรัพย์ การเกษตร หรืองานอุตสาหกรรม การเงิน การเงินค่อนข้างตึงมือ อาจมีรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน ที่ดิน หรือยานพาหนะเข้ามาแทรก โชคลาภยังไม่เด่นชัด เน้นการหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงจะดีที่สุด ความรัก คนโสด รักใครชอบใครต้องใช้เวลาพิสูจน์ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนพูดน้อย หรือดูเคร่งขรึม คนมีคู่ ความรักดูจืดชืด หรือต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ จนไม่มีเวลาให้กัน ระวังความหึงหวง หรือการขุดเรื่องเก่ามาพูด สุขภาพ ระวังอาการปวดหลัง ปวดกระดูก ข้อต่อ และความเครียดสะสม พักผ่อนน้อยอาจทำให้หน้ามืดเวียนหัว อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความวิตกกังวลเกินเหตุ และการมองโลกในแง่ร้าย จะทำให้จิตใจห่อเหี่ยวและหมดพลัง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข ปล่อยวางเรื่องที่ยังมาไม่ถึง หาเวลาพักผ่อนสมอง และพูดคุยระบายความในใจกับคนที่ไว้ใจได้ อย่าเก็บกดไว้คนเดียว สรุปภาพรวมดวงคนเกิดวันเสาร์ ข้อดี ข้อเด่น อดทน รอบคอบ รับผิดชอบสูง ข้อด้อย เครียดง่าย คิดมาก ขี้ระแวง สิ่งที่ควรทำ สะสางงานเก่า ทำความสะอาดบ้าน จัดสวน สิ่งที่ไม่ควรทำ แบกรับภาระคนอื่น คิดเล็กคิดน้อย เลขนำโชค 7 8 0 การทำบุญ ล้างห้องน้ำวัด บริจาคอุปกรณ์ทำความสะอาด ไถ่ชีวิตโคกระบือ